เสียงดีใจจากพ่อและแม่ลั่นดังขึ้นด้วยความตื่นเต้น เมื่อรู้ว่าผมสอบติดที่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพ หลังจากที่ผมตรากตรำอ่านหนังสือเพื่อมาสอบที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้มาเป็นเวลานาน ด้วยความที่ผมเป็นลูกชายคนเดียว จึงเป็นความหวังเดียวที่พ่อแม่มีอยู่ ผมชื่อโด วันนี้เป็นวันแรกที่ผมจะต้องจากบ้านต่างจังหวัดเพื่อเตรียมตัวเข้าเรียนที่กรุงเทพ ด้วยความที่ฐานะของทางบ้านไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ แต่เพื่ออนาคตแล้วจึงทำให้ผมต้องฉายเดี่ยวเพื่อเข้ามาเรียนที่นี่ เมื่อผมมาถึงสิ่งแรกที่ต้องทำก่อนเลย คือการหาหอพักที่อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยที่ผมจะเข้าเรียน เพราะอีก3วันผมจะต้องเข้าเรียนที่นี่แล้ว ผมเดินถามและหาหอพักไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่หอพักที่นี่มักจะมีราคาที่ค่อนข้างแพง เนื่องจากอยู่ในใจกลางเมืองกรุงเทพ ส่วนหอพักที่ราคาถูกลงกว่านี้มาหน่อย ก็เต็มไปหมดแล้ว ในใจของผมก็ยังคงมีความรู้สึกกังวล และแอบกลัวที่จะไม่ได้หอพักในวันนี้ ระหว่างที่ผมคิด ผมก็ยังคงเดินหาหอพักต่อไปเรื่อยๆ จนได้มาเจอกับหอพักแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในซอยเล็กๆ ด้านหน้าของหอดูโล่งกว้าง บรรยากาศโดยรอบดูร่มรื่น และมีต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมด้านหลังหอเต็มไปหมด เมื่อผมเห็นดังนั้น จึงเดินเข้าไปที่หอ ก็เจอผู้หญิงชราคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ที่บริเวณเคาน์เตอร์ ผมจึงเดินเข้าไปสอบถามผู้หญิงคนนั้นทันที ผมเอ่ยขึ้น คุณยายครับ ผมขอสอบถามราคาหอพักที่นี่หน่อยครับ คุณยายเงยหน้ามองขึ้นพร้อมกับยิ้มให้ และพูดขึ้นว่า ที่หอพักนี้จ่ายแค่ค่ามัดจำล่วงหน้า 1,000 บาทนะหนู ส่วนค่าเช่ายายคิดแค่900 บาทต่อเดือนเท่านั้น เองสนใจไหมล่ะ ผมทั้งประหลาดใจและก็รู้สึกดีใจไปพร้อมๆกัน และคิดกับตัวเองว่า โชคดีจังที่มาเจอหอพักราคาถูกใจกลางเมืองกรุงแบบนี้ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจตกลงที่จะเช่า ผมจึงขอคุณยายเพื่อเดินขึ้นไปดูที่ห้องก่อน คุณยายก็พาผมเดินขึ้นไปดูที่ห้องทันที เมื่อมาถึงห้อง คุณยายก็ได้พูดขึ้นว่า ตอนนี้เหลือแค่ห้อง 407 นะหนู ส่วนห้องอื่นก็เต็มไปหมดแล้ว ผมรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย แต่ก็คิดกับตัวเองในแง่ดี ตอนแรกที่เราเดินมาที่หอแห่งนี้ ก็ดูเหมือนไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยสักคน แต่บางทีคนไปทำงานก็อาจจะออกไปทำงานอยู่ หรือนักศึกษาคนอื่น เขาอาจจะเช่าห้องไว้ เพราะยังเหลือเวลาอีกตั้ง3วันกว่ามหาวิทยาลัยจะเปิด จากนั้นคุณยายจึงเปิดประตูห้องให้ผมดู สภาพของห้องดูสะอาดและดูดีเกินราคา พร้อมทั้งยังมีเฟอร์นิเจอร์ให้บางส่วน ผมเดินมองและสำรวจไปรอบๆห้อง ก็รู้สึกโอเคกับหอพักที่นี่เป็นอย่างมาก ผมจึงตกลงที่จะจ่ายค่าเช่าห้องให้กับคุณยาย ระหว่างที่ผมกำลังเอามือล้วงกระเป๋าเพื่อที่จะหยิบเงิน คุณยายก็ได้พูดขึ้นว่า เองจะต้องเซ็นสัญญาการเช่าอยู่ที่หอแห่งนี้เป็นเวลา1เดือน และจะต้องทำตามกฎของหอพักทั้ง8ข้อให้ได้ด้วยนะ ตกลงเองยังจะเช่าหออยู่ไหม ผมรีบตกลงตอบปากรับคำของคุณยายทันที เพราะความโชคดีแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ถ้าเราไม่เอาหอพักที่นี่ ก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้ว ด้วยทำเลและราคาที่เป็นมิตรขนาดนี้ คุณยายจึงหยิบเอกสารสัญญาฉบับหนึ่งขึ้นมาให้ผมเซ็น พร้อมกับพูดย้ำว่า เอ็งอ่านกฎให้ดีๆก่อน เพราะถ้าเซ็นแล้ว เอ็งจะแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะ ผมยิ้มให้และรีบเปิดสัญญาไปที่หน้าสุดท้ายเพื่อเซ็นเอกสารทันที โดยที่ไม่ได้อ่านรายละเอียดข้อมูลใดๆ เมื่อผมเซ็นสัญญาเสร็จ คุณยายก็ให้กุญแจห้องกับผม จากนั้นผมจึงรีบเดินขึ้นไปที่ห้องทันที พร้อมกับลงไปงีบหลับที่เตียงด้วยความเพลีย ผมตื่นนอนมาด้วยความงัวเงียอีกครั้ง พร้อมกับมองที่นาฬิกา นี่มันถึงเวลา3 ทุ่มกว่าๆแล้วหรอเนี่ย นอนเพลินเลยเรา ข้าวก็ยังไม่ได้กิน งั้นออกไปข้างนอกหาข้าวกินดีกว่า เมื่อผมเปิดประตูออกไป ก็ถึงกับต้องตกใจเมื่อเห็นบรรยากาศที่หอดูมืดสนิท ราวกับที่หอไม่มีไฟฟ้าใช้อย่างไงอย่างนั้น ด้วยความที่บรรยากาศชวนดูวังเวง ไม่เหมือนกับตอนเช้าที่ผมเห็นว่าดูร่มรื่นเลย ผมจึงรีบปิดประตูและล็อกห้องอีกครั้ง จากนั้นก็เปิดไฟในห้องและคิดว่าเดี๋ยวค่อยไปหากินข้าวตอนเช้าดีกว่า ผมมองรอบๆห้องไปเรื่อยๆ จนสายตาของผมก็ไปเจอกับกระดาษวางไว้อยู่บนโต๊ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมจำได้ว่ามันไม่มีอะไรวางอยู่ตรงนี้เลย สงสัยอาจจะเป็นคุณยายนี่แหละที่เอากระดาษเหล่านี้มาวางไว้ ผมหยิบกระดาษขึ้นมาทันที ในกฎเขียนว่ากฎระเบียบสำหรับผู้พักอาศัยในหอพักลั่นทม กฎข้อที่ 1 ห้ามออกจากห้องตั้งแต่เวลา4 ทุ่มตรงเป็นต้นไป และจะสามารถออกจากห้องได้อีกครั้ง ก็ต่อเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นเท่านั้น ย้ำว่าต้องเป็นตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ คุณควรอยู่ในห้องให้เงียบที่สุด เพราะความมืดมิดคือพื้นที่สำหรับบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัว เราจึงจำเป็นต้องจำกัดเวลาเพื่อที่จะไม่ให้คุณได้รับอันตรายจากสิ่งเหล่านั้น กฎข้อที่ 2 ที่หน้าห้องของคุณจะมีผ้ายันสีแดงผืนใหญ่แปะไว้ ตรงด้านบนของประตู หน้าที่ของมันคือป้องกันภูตผีปีศาจวิญญาณสัมภเวสีหรือสิ่งชั่วร้ายไม่ให้กล้ำกลายเข้ามาในห้องของคุณ ก่อนเวลา4 ทุ่มตรง คุณควรพยายามตรวจเช็คความแข็งแรงของกาวที่ติดไว้กับผ้ายันให้เรียบร้อย หรือเพื่อความมั่นใจ คุณควรหาอะไรก็ได้ที่คิดว่าแม้จะมีลมกรรโชกแรง ผ้ายันผืนนี้จะไม่มีทางหลุด หากผ้ายันผืนนี้หลุดออกจากประตูหน้าห้องของคุณเมื่อไหร่ สิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นมันก็พร้อมที่จะเข้ามาหาคุณทันที หมายเหตุไม่สามารถมีผ้ายันผืนไหนมาแทนผ้ายันผืนนี้ได้ เนื่องจากมีการทำพิธีเพื่อป้องกันที่ห้อง 407 แห่งนี้โดยตรง กฎข้อที่ 3 หลังจากเวลา 5 ทุ่มตรง หากมีใครบางคนแวะมาเคาะประตูหน้าห้องของคุณ ขอบอกคุณก่อนเลยว่า อย่าตอบรับหรือเปิดประตูห้องเป็นอันขาด เพราะคุณจะไม่รู้เลยว่าคนคนนั้นเป็นใครกันแน่ บ้างก็อาจจะมาในรูปแบบของเสียงคนที่คุณรู้จัก หรือไม่ก็อาจจะมาในรูปแบบของเสียงคนรักหรือคนในครอบครัวของคุณ หากคุณไม่เชื่อที่เราเตือนและเปิดประตูออกไป รับรองได้ว่าคุณจะฝันร้ายในแบบที่คุณจะไม่มีวันตื่นอีกเลย กฎข้อที่ 4 การที่คุณระวังหน้าห้องแล้ว อย่าลืมปิดประตูหลังห้องให้สนิทด้วย เพราะบางทีคุณอาจจะได้ยินเสียงปีนป่ายบนกำแพงด้านหลังของห้อง หรือไม่ก็อาจจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัว เพื่อไม่ให้คุณตกใจหรือช็อก เราอยากให้คุณปิดประตูด้านหลังห้องให้มิดชิด จนกว่าจะถึงรุ่งเช้า เพราะสิ่งนั้นอาจจะแวะมาทักทายคุณได้ กฎข้อที่ 5 ย้อนกลับมาที่ประตูหน้าต่างของห้องอีกครั้ง ประมาณช่วงเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไป จะมีผู้หญิงชุดขาวตัวสูงใหญ่ เขาจะเข้ามาส่องที่หน้าต่างของห้องคุณด้วยความสงสัย เราแนะนำให้คุณปิดผ้าม่านและปิดประตูหน้าต่างไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องพบเจอกับผู้หญิงคนนั้น ซึ่งหน้าตาของเธอน่ากลัวมาก จนทำให้คุณอาจจะลมจับได้ กฎข้อที่ 6 หากคุณต้องการใช้ Wi-Fi ที่หอพักลั่นทมของเราก็มี Wi-Fi ให้ใช้ ซึ่งชื่อ Wi-Fi จะเป็นลั่นทมภาษาอังกฤษ และใส่รหัส 1-8 ซึ่งขณะเดียวกันคุณจะเห็น Wi-Fi ของคนอื่นมากมาย คุณอย่าได้ไปสนใจ หรือพยายามที่จะต่อ Wi-Fi เหล่านั้น เพราะถ้าเจ้าของ Wi-Fi นั้นเขารู้ตัวขึ้นมา ว่าคุณกำลังแอบใช้ Wi-Fi ของเขาอยู่ เขาจะโกรธคุณและอาจจะมารบกวนคุณทั้งคืนก็เป็นได้ กฎข้อที่ 7 หากคุณได้ยินเสียงคนคุยกันข้างห้อง มันอาจจะเป็นเสียงที่ฟังไม่ค่อยชัด และจับใจความไม่ได้ คุณอย่าได้เอาหูแนบฟังกับผนังกำแพงเป็นอันขาด สิ่งที่คุณต้องทำคืออย่าสงสัยและสนใจมัน ให้คิดไว้ว่าคุณจะไม่โดดเดี่ยว และยังมีเพื่อนที่อยู่ร่วมกับคุณที่หอแห่งนี้ด้วย หากคุณไม่ทำตามที่บอก จากเสียงที่คุยกันแบบปกติ อาจจะเป็นเสียงตะโกนด่าทอคุณผ่านกำแพงแทน เนื่องจากความสอดรู้สอดเห็นของคุณเป็นต้นเหตุ กฎข้อที่ 8 เมื่อใดที่คุณลงมือเซ็นสัญญาการเช่าหอแห่งนี้ ก็เท่ากับคุณยินยอมที่ต้องการอยู่ที่นี่เป็นเวลา1 เดือน นับจากวันและเวลาที่คุณเซ็นสัญญา หากคุณเลือกที่จะหนี หรือออกจากที่นี่ก่อนเวลาที่กำหนด วิญญาณภูตผีปีศาจณสถานที่แห่งนี้ จะตามไปเอาชีวิตคุณภายใน3 วัน 7 วัน เมื่อผมอ่านกฎทั้ง 8 ข้อเหล่านี้ครบทั้งหมดแล้ว ก็รู้สึกเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง และก็รอดูอีกทีว่ากฎแปลกๆที่ดูงี่เง่าเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ นี่ก็คือเรื่องราวของนักศึกษาใหม่กับกฎแปลกๆ 8 ข้อที่หอพักหลอน เขาจะผ่านพ้นค่ำคืนนี้ไปได้หรือไม่ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง VEETIME เล่าเรื่องหลอน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ